วันนี้จะชวนทุกคนมาเที่ยวที่สะเดาบ้านมดกันค่ะๆ
อีเวนต์เล็ก
ที่จัดแค่เดือนละครั้ง
งานกาแฟแหกขี้ตาหาอะไรกินครั้งที่ 3 สะเดาบ้านฉันค่ะ
งานเนี้ยเขาจะจัดเดือนละครั้ง แล้วก็จะจัดตรงวันอาทิตย์ตั้งแต่
เปิด
7 โมงเช้าถึงเที่ยงทุกคนก็จะเป็นการรวมตัวของคนในชุมชนนะเขาจัดมา 3 ครั้งแล้วแต่เนี่ยครั้งแรกที่มดไปอยากบอกว่า feel ดีมาก เนี่ยนึกถึงแบบตอนที่ว่าไปที่ลำปางเลยกาดนั่งก้อมอะทุกคนคล้ายๆกันเลย feel คือการไปกินข้าวใต้ต้นไม้ทุกคนแล้วก็จะเป็นร้านกาแฟร้านเบเกอรี่คือเยอะมาก คือสามารถไปหาอาหารเช้าทานกันได้ที่นั่นเลยทุกคนแล้วก็แบบนั่งเก้าอี้แคมปิ้งใต้ต้นไม้อะทุกคนคือเพลินมากแต่วันที่มดไปฝนตกอะนั่งได้แป๊บเดียวเอง แต่ก็ได้ชิมอาหารหลายอย่างเลยนะเนี่ยมดก็ได้กินข้าวซอยของร้านเจ้าถิ่นร้านที่สะเดา แล้วก็มีไปชิมอันนี้ด้วย เป็นซุปเห็ดทุกคนคือถูกใจเด็กน้อยมากคืออร่อยมาก แล้วก็ร้านเนี้ยขายขนมปังเกลือด้วยเออได้อุดหนุนเขาด้วยนะเบเกอรี่เนี่ยหน้าตาดีทุกร้านเลยกาแฟมอคค่าพอตแบบเข้มข้นถึงใจ เค้กก็มีนะสำหรับสายหวานที่อยากไปตุนเค้กก็ไปที่นี่ได้อีเวนต์เนี่ยจะมีแค่เดือนละครั้งเดือนหน้าถ้าอยากรู้ว่าเขาจัดวันไหนให้เพื่อนๆเข้าไปกดติดตามในเพจสะเดาบ้านฉันนะ แล้วมา enjoy eating กันที่สะเดาบ้านฉันกันนะคะ